There Are Ghosts เกมที่พวกเราเนี่ยต้องเข้าห้องน้ำผมก็ไม่รู้นะว่าผีตัวนั้นน่ะ มันจะดุหรืออยากดูผมขี้อะไรขนาดนั้น จะเป็นยังไงเนี่ย ไปชมกัน
ขอนำเสนอ โฟร์ gaming GG กดติดตามให้ถึง สองพัน ซับ
เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยทุกคน แล้วพวกเราอยู่ในห้องน้ำสาธารณะ โอเค คือเกมนี้ให้พวกเราทำอะไรเอ่ย แล้วนี่สัญลักษณ์อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วนี่พวกเราก็นั่งขี้อยู่ทุกคน แล้วผมก็ไม่รู้จะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า เอ่อ สวัสดีครับ โอ้ก้มได้ก้มได้ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม แล้วที่นี่ทำไมเวลา ทำไมห้องน้ำต้องมีเทียน ทำไมต้องมีเทียน ใครทำพิธีอะไร อัญเชิญตัวอะไร เอ่อ คือในการขี้บนสาธารณะเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ไม่ควรมีเทียนอยู่ตรงนั้นน่ะ เข้าใจปะ มีเทียนตรงเนี้ย ใครมาจุด แล้วใครจะบูชายัญผมตอนขี้ เขาถามหน่อย คือ เออ คือมันจะมีใครที่ไหนอะ เออ เดี๋ยว นั่นคืออะไรเอ่ย ไม่ใช่ นั่นอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันคืออะไร แล้วมันเก็บยังไง เออ โอ้ มัน มันคืออะไรทุกคน ที่เขียนเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่นี้ปะ อ๋อ ตามหาน้องปรสิตนั่นเอง ฮัลโหล เอ้ย โน่นโน่นโน่นปรสิต ปรสิต อ๋อ เฮ้ย โอมายากลทุกคน ผมตั้งใจหยิบมันไม่ยอมมา แต่ทำไมตอนที่ผมเอาเมาส์ไปธรรมดาเนี่ย มันมา โอ้ย เกมนี้ หา cursor ยากกว่าที่คิดนะทุกคน แล้วคือผมขี้เสร็จยังเนี่ย ทำไมมันต้องมาเก็บปรสิตมาวางตรงนี้ด้วย แล้วเสียงใครล้างมือนักหนาเนี่ย ล้างมือมาช่วยดิ Help me เออ ฮัลโหล โอ้ นั่นไง ตัวหนึ่ง มัน มันคืออะไรอ่ะ ทำไมว่าเราต้องเก็บอ่ะ จ้องมันอ่ะ ผมเกลียดเกมนี้อย่าลงมานะ ถ้าลงมาอย่าคิดว่าจะกลับ ใครมาไหม แล้วทำไมมันจะมาหลุดอะไรตอนนี้ ผมขอถามหน่อย เอ้ย ช่างแอร์ ในห้างมีแอร์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจในห้องน้ำอ่ะ ขอถามหน่อย ทำไมเวลาทำแบบหรือสร้างชักโครกเนี่ย สร้างห้องน้ำขึ้นมาเนี่ย ไขน็อตให้เดินดีๆดิ ทำให้คนเขากลัวไปหมด โอ้ย อย่าไล่ออกเลย แม้ไม่ใช่เจ้าของห้าง เก็บเลย เก็บ เก็บ เก็บไงอะ เอ่อ คุณพี่ฮะ นั่งส้วมตรงนั้นใช่ไหม ช่วยเอื้อมไปหยิบปรสิตตรงนั้นให้หน่อย เก็บหน่อยปรสิต เก็บ คอเกมนี้มันเก็บยังไงอ๋อได้ละได้ละ cursor อยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย ท่านผู้ชมรู้ป่าวว่าเกมเกมนี้ cursor อยู่ไหน เออ เฮ้ย ทำไมตอนที่ผมมองขึ้นไปมันไม่เห็น มันโผล่แบบปรสิตทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ก็ไม่เอาปะ เออ เกมนี้แบบทำไมทำอย่างนี้อ่ะ เกมเขาก็ออกแบบก็ดีนะ ขี้เนี่ย คือออกมาขี้ผมก็ไม่รู้ว่ามี Skibidi Toilet หรือเปล่า อาจจะมาโผล่งับตูดผมก็ได้ เสียงอะไรเอ่ย ตั้งแต่ไอเทียนนี่ละ แล้วก็มีอะไรเหลืองๆอะนะ ขี้ ผมว่านะ ผมเจออะไรแปลกๆที่อยู่ทางด้านขวา เป็นเอ่อคนดำๆตาแดงๆโผล่แล้วก็ขึ้นไป ผมว่าเป็นเพื่อนข้างห้องอ่ะ แต่อาจจะกินอะไรเยอะไปนิดนึง ฮัลโหล เสียงอะไร ใครฟึดฟัดฟึดฟัด ใครเป็นไข้แถวนี้ อย่าให้รู้นะ ว่าแอบดูอ่ะ แอบดูเดี๋ยวขี้ปลาใส่หน้าเลย เออ แล้ว เออใครล้างมืออ่ะ ไม่มีเนาะ โอเคนะ เฮ้ย เสียงอะไรนักหนาเนี่ย คนเขาปลดทุกข์ยังไม่เสร็จเลย ขอร้องนะ ขอให้ปลดทุกข์ก้อนสุดท้ายนี้เสร็จก่อน เราเอาก้อนปรสิตนั้นออกให้ได้ก่อนแป๊บนึง โอเค เก็บได้แล้วทุกคน ผมใช้ความพยายามประมาณ สามหมื่นห้าพัน ปีกว่าจะเก็บได้ ฮัลโหล ผมเก็บปรสิตได้แล้วนะ ผมปลดทุกข์ก้อนสุดท้ายเสร็จแล้วนะ ผมกำลังจะออกไปแล้วนะ ไม่มีใครตอบผมเลย งั้นผมออกไปแล้วนะจริงๆนะ ผมออกไปแล้วนะ ทุกคนปลดทุกข์ขี้ให้ดีๆนะ อาจจะมี Skibidi Toilet ออกมาก็ได้ ผมไปแล้วนะ ผม ผมเอาอันนี้เก็บ เดี๋ยววะ cursor อ่า เรียบร้อย ไปแล้วนะ บอกลาแค่นี้ละ ไปละ ไปละ แล้วไงต่อ เอ้ย อันนี้คืออะไรอะ ตัว X คือ คืออะไร ตัว X คืออะไร มัน ใครมากากบาทไว้ ชิดชูใช้เลย แล้วทำไมมัน ผมซูมเหรอ หรือว่าอะไร หรือต้องเก็บกากบาท เออ เก็บแล้วไงต่อ ผมว่านะ ผมมันมีอะไรแปลกๆตรงนั้นน่ะ พอผมเงยหน้าผมอาจจะเจอชิคกี้พาย อ้าว ซอมบี้ ผมว่า jump scare ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วนี่มุมมองใครเนี่ย แล้วทำไมตัวผมถูกห้อยตรงนั้น หรือว่าผมขี้จนแบบส้วมระเบิดจนผมอยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ย แล้วคือเนื้อเรื่องคือยังไง คือผมขี้แล้ว ผมโดนห้อยตรงนี้เลยเหรอ และนี่ก็คือทั้งหมดของ There Are Ghosts ซึ่งเกมนี้ก็เป็นช็อต Creepy Pasta แบบอร่อยๆเลยทุกคน ใครเนี่ยที่อยากลองเล่นเกมนี้ผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ description เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ท่านผู้ชมลองคิดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยขี้อยู่ในห้างตอนตีสามแล้ว ตอนนั้นห้างปิดพอดี แล้วไม่มีใครอยู่ ท่านผู้ชมรู้สึกปวดขี้ขึ้นมา ท่านผู้ชมก็เลยเดินเข้าไปในห้องน้ำสาธารณะ แต่ในห้องนั้นมันเกิดเหตุมีคนบูชายัญผม บูชายัญตัวอะไรบางอย่าง แล้วท่านผู้ชมก็ขี้ ท่านผู้ชมก็เก็บหนอนชาเขียวมา ถ้าท่านผู้ชมได้เจออย่างนั้นจริงๆแล้วก็ ตัวใครตัวมันอะข้ามุย
เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ